ตอนนี้หลายจังหวัดทางภาคใต้มีฝนตกหนักจนทำให้เกิดน้ำท่วมนะคะ อย่างที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเช่นกันค่ะ เมื่อวานนี้เกิดน้ำป่าไหลหลากขึ้นค่ะ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อวานนี้ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ เกิดน้ำป่าไหลหลากลงมาจากเทือกเขาหลวง ไหลบ่าลงมาท่วมบ้านเรือนใน สี่ ตำบล ในพื้นที่อำเภอดอนสัก ได้แก่ตำบลปากแพรก ตำบลดอนสัก ตำบลชัยคราม และตำบลชลคราม ชาวบ้านได้รับผลกระทบ หนึ่งร้อย ครัวเรือน ถนนบางหมู่บ้าน รถไม่สามารถสัญจรได้ค่ะ แล้วก็ระดับน้ำบางจุดท่วมสูงกว่า หนึ่ง เมตร ด้านปภ.สุราษฎร์ธานีสรุปสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ ก่อนหน้านี้ทำให้เกิดน้ำท่วมใน สาม อำเภอ ก็คืออำเภอพิปูน อำเภอเมือง และอำเภอนบพิตำ รวม สาม ตำบล หก หมู่บ้าน แต่ว่าตอนนี้ระดับน้ำทรงตัวแล้วนะคะ ก็คาดว่าภายใน หนึ่งถึงสอง วันสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ ซึ่งจากสถานการณ์ที่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังแรงขึ้นและพัดปกคลุมภาคใต้ ก็ทำให้ช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หลายจังหวัดทางภาคใต้เกิดน้ำท่วมขึ้นนะคะ ล่าสุดก็มี หก จังหวัดแล้ว คือที่ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา พัทลุง และนราธิวาส ได้รับผลกระทบไป หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบห้า ครัวเรือน แต่ภาพรวมก็เริ่มคลี่คลายลงแล้ว คาดว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติภายในไม่กี่วันนี้ค่ะ